อ้าวอยู่ที่ตลาดนัดไทยลาวนะครับ วันนี้วันอังคารจ้าคือคักคือเก่านะครับพี่น้อง มะม่วงสามบาทโอ้เรียกมะม่วง มะม่วงยี่สิบบาทนะครับไม่แพงเออเดี๋ยวนี้ไม่ได้แนวถูกๆผลไม้ส้มเขียวหวานสามสิบห้าบาท นี่นี่นี่เขามาซื้อนี่กันลูกพลับลูกพลับ ได้กินลูกพลับ เออเดี๋ยวส้มเขียวหวานถูกมากเลยสามสิบห้าบาทนะครับ องุ่นก็เจ็ดสิบบาทอืม อืม คึกคักคือเก่าจ้านะขนม ข้าวเหนียวมูนสังขยา อืม อืม อ๋อเขามีดอกอะไร
ก็เลยทำท่าโบเบ
อืม อ่า บักถั่วนะบักถั่วบักถั่ว
หลายอย่างก็เอาไปตำใส่ประกอบแซ่บๆเขาถ่ายดูในนี้
จ้า <laughs> จ้า
ค่าถ่ายสองบาทค่ะ บอกไปเดี๋ยวหัวขวน
บักถั่วงาม ครับ นี่
มันงามไหมพงามถั่ว
ตามบักถั่วเอาสาลีถุงหนึ่งครับ เดี๋ยวอุดหนุนบักสาลี
เธอถ่ายดอกไอ้นั่นด้วย ดอกฟักทองสวย
ดอกฟักทองนางสวยในงามครับ นี่งามไปแกง
เขามันเบิดแล้วจ้ะอันนั้น
จ้าเดี๋ยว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 ฝาก <laughs> คือหลายอัน นี่
โอ้นางเท่แว่นตาใส่
โอ้ยงามงามปลูกเองวะแม่ โอ้งามขึ้นงามดกดี
ปวดจังเลย
ดอกสวยเลย อ่าอันนี้สามบาทนะครับนี่ งามขายมัดเท่าไหร่ครับแม่นี่
สิบบาทจ้ะ
มัดละสิบบาทนะครับโอ้ แต่ว่าเขาบ่ได้เขาบ่ได้แก่ จ้ะ
ดากลง
มาแวะชมคุณแม่เพิ่นมีแมงมาขาย มียางงาม
นาราเส้นสะโพกลงถ้าหมอหมอเขาก็จะผ่าตัด
อืม
ก็ขึ้นง่ายๆ
คนขายอยู่นี่แล้วก็คนกินก็ซิมอยู่หันเลยนะ <laughs> ได้
ชิมเป็นตะแช่ไว้ยำเพื่อนะ นายเอกเขากินแมงกะชอน
<laughs> แซ่บแซ่บพ่อ <laughs> จ้า
เขาไปทำอะไรกิน
คะน้าเอาเอามัดหนึ่งครับแม่เอามาทั้งเทิงนี่แหละครับ จ้า <laughs> ได้ได้หลายอย่างเอาอย่างอุดหนุน อุดหนุนกันไปเรื่อยๆนะครับอุดหนุนไปเรื่อยๆหน้าบ้านเขาจ้านี่สิบบาท อืม เราเอาหาเหรียญ นี่นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สิบบาทจ้ะ แน่ได้ผักงาม
นี่ก็กลับละสิบจ้า
ๆจ้าบ่แพงนะครับอย่างละสิบบาทสิบบาทนะครับนี่ เอา อุ้ย <laughs> อันนี้ของเรา วันนี้ไม่ได้สะพายย่ามมา ซื้อทองซื้อเพชรไปใส่ โอ้มีตั๊กแตนตั๊กแตนตัวใหญ่ อืม เอ้ยแล้วก็มีให้บ้านเอาผักบ้านๆมาขายนะครับ โอ้น้ำโขงปีนี้น้ำหลายนี่นี่ มันลงบ่หลายเท่าปานไหนนะครับนี่ น้ำเยอะน้ำเยอะน้ำอุดมสมบูรณ์ปีนี้ อ๋อเพิ่นมีอย่างมาขาย อันนี้เส้นหมี่บ่ครับเส้น เส้นหมี่เส้นดำเส้นดำเอาของจีน เออ อันนี้หนังทองนะจ๊ะ หนังทองหนังทอง ปลาปลาตัวนี้ยัง ปลาน้ำโขงตัวใหญ่ๆเลย ปลาสะอ่อนปลา ตอนนี้ก็รังผึ้งเจ้าเดิมจ้าเราขยันหามาอีหลี รังผึ้งรังผึ้งน้ำผึ้งแท้ อ๋อ โอ้ช่วงนี้ได้ปลาหลาย ปลาปลาปลา
เขาต้องซื้อค่ะ
<laughs> ขายดีป่ะคะแม่ <laughs> นี่หนองนาหนองนา
ตัวละตัว
<laughs> หนองนาหนองนานี่ทางนี้มีปลา ช่วงนี้ปลาหลาย อ่าวันอังคารเจอกับคนหลายนะครับพี่น้องคึกคักนะครับ อากาศตอนเช้าๆก็เย็นสบายเนาะวันนี้ก็แดดคือเก่านะครับแต่ว่ามีลมนะมื้อนี้นะเริ่มมีลมนะครับ อยากให้มันหนาวๆสักหน่อยเนี่ย เอามาดูเลขเด็ด พอเลขดังขึ้นสิเบิดแล้วล่ะ อืม ผ่านมาร้านแม่แดง นี่ สวัสดีค่ะแม่แดง
สวัสดีค่ะ
<laughs> มามามา วันนี้วันนี้มาถ่ายมาถ่ายเดี๋ยวเมื่อหน้ามาอุดหนุนใหม่ จ้าอุ้ยลูกค้าเพิ่นหลาย <laughs> เอามากันประจำ ลูกค้าเยอะลูกค้าเยอะ แล้วก็ช่วงเกี่ยวข้าวน้ำหลายแผงเพิ่นก็จะโล่งแน่นะครับเพิ่นไปเฮ็ดไปเกี่ยวข้าวนะครับ เอาเจ้านี้ต้องมาจ้ะต้องมาทักทายเจ้านี้เพราะญาติพี่ไทยพี่น้องเพิ่นอยู่เมืองนอกหลายคน
สวัสดีค่ะเห็ดโฮดเห็ดขอนคือเก่าละค่ะมื้อนี้นะมีผักหวานมาด้วยแล้วนะ
<laughs> จ้า ผักหวานมาดูจานเท่าไหร่ครับนี่
จานละห้าสิบค่ะ
จานละห้าสิบนะครับแถมมีผักหวานนำ
มีผักหวานน้ำพอ
โอ้ผักหวานได้กินตลอดปีเนาะ
นี่
จ้า
จักหน่อยก็มีไข่มดแดงแล้วล่ะ
อ่าแม่นครับแป๊บเดียวเนาะวนไปปีหนึ่งแป๊บเดียวนะ
แม่
เออเดี๋ยวได้กินไข่มดแดงแล้วจักหน่อย
ยายรอทำเงินมาสามร้อยเนี่ย
จ้า
ปู่เอ้ยคันรับส้มอยู่กับเบิ้งเด้อปู่
<laughs> นี่
มึงอยากกูก็สิส่งไปให้มึงดอก
<laughs>
มึงอยากนี่ตากแห้งไปให้
เรา เราติดโควิดแล้วมาไม่ได้ <laughs>
ติดโควิดมันมาบ่ได้
เออเขาก็ได้เมืองแล้วโอ้ยคิดฮอดบ้าน
นางก็เว้าอยู่ได้นางดีใจดีใจได้นะคันเจ้ามาทายบ้านเฮานะ
จ้าได้เห็นจ้าจ้าได้เห็นน้ำกันนะครับ
ทำขายแม่ลูก
เอานี่ มันนี้เพิ่นมีอันนี้มันนี้เพิ่นมีกุ้ง
เอาสู่ตองหานะ
นี่อ๋อ เอาเพิ่นซื้อเลขอยู่จะฟ้าวทรายไทยเพิ่นซื้อเลข
ซื้อตักแตนซื้อกุ้งเด้อค่ะเด้อ
<laughs> อ๋อบ่ได้ซื้อเลขบ่ได้ยินหา <laughs> เออ
ขอบคุณค่ะ
จ้าจ้าจ้ามีกุ้ง
ได้ข้าวหลามลงให้แล้ว
นี่ จ้าคุณแม่ มาครับโอ้ยข้าวหลาม <laughs> ข้าวหลามไม่ไม่แม่ขายตรงไหนครับ
ที่ละยี่สิบ
เอาเอาชิ้นละยี่สิบเอาหนึ่งชิ้นเอาข้าวกำนะแม่
จ่ายมา
อุ้ยเอาอันใหญ่เอาอันใหญ่เอาอันใหญ่นะ จ้า เอาได้อุดหนุนข้าวหลามคุณแม่โอ้แม่เฮ็ดเองบ่ครับนี่
จ้ายายสาข้าวหลามลุง
ยายสาข้าวหลามเนาะบ้านไหนแม่แม่มาจากบ้านไหน
บ้านของไก่
บ้านของไกลโอ้ไปดูอยู่
ตะกี้เป็นเทพบุตรข้าวหลามของลูกชาย
อ๋อ
นี่เล็กเปลี่ยนเป็นชื่อแม่
จ้าเอาแล้วลูกชายบ่เฮ็ดแล้วบ่ครับ
เออลูกชายบ่ได้เฮ็ดอันก็เฮ็ดน้ำกันนั่นล่ะแต่ว่าเปลี่ยนเป็นชื่อแม่เจก่อนลูกมาแข่งอำเภอก็เป็นโอท็อปของอำเภอ
อ๋อเปลี่ยนเป็นชื่อแม่ อ๋อเพิ่นมีประวัติ
ได้ไป ไปประกาศ
อ๋อแต่ก่อนเป็นเทพบุตรข้าวหลาม
จ้าเดี๋ยวนี้เป็นยายสาข้าวหลาม
ยายสาข้าวหลามแล้วแต่แซ่บคือเก่า
รถเก่า
รถเก่านะครับ เอาแล้ววันนี้เขาขายอยู่ใส่เนี่ยครับแม่
อันมันนั่งขายเป็นตลาดลาวนี่
อ๋อ ขายแต่มือวันอังคารกับวันเสาร์
จ้าแล้วเพื่อเพิ่นมีโอท็อปของอำเภอก็ได้
อ๋อ อ๋อเพิ่นกับเพิ่นก็บอกเฮาเฮาก็ไปโชว์ทางพุ่น โอ้ดีดีดีครับเดี๋ยวซอยโปรโมท
ที่ว่าการโอ้อันสารกลางก็เคยไปโชว์
จ้าจ้ากับบ่แพงเออถ้าขายเป็นบ้องมันใหญ่มันสิกินมันขายยากคันขายอันละสามบาทเนี่ยเออได้ขายง่ายอยู่
แม่นอยู่
แต่ว่าคันขายเป็นอันเนี่ยเท่าไหร่ครับเนี่ย
อันนั้นสี่สิบ
อ๋ออันละสี่สิบสามสิบอ๋อจ้าจ้าขอบคุณนะครับแม่เดี๋ยวลงโปรโมทซอยกัน <laughs> ของแซ่บของแซ่บนะยายสาข้าวหลามนะครับ
ยายสาบ้านข้องใจ
นี่ จ้าจ้านี่ครับ ได้ของเต็มเลยนะพี่น้องโอ้ย่างไปย่างมาย่างเล่นๆนะนี่นะเดินเล่นๆนะครับนี่ อืมหลายกิโลมากเลยเอาสู้สู้สู้เดินกันต่อนะครับพี่น้อง วันอังคารพิเศษจ้าช่วงนี้กะของถือแนวอยู่แนวกินบ้านทางบ่แพงนะครับแนวไหนมันแพงเขาก็ยังบ่กินเขาก็ถามมันถือก่อนค่อยกินกันได้นะครับนี่ โอ้มันมีปลาปลาแดดเดียว ปลาตัวใหญ่ๆเลยนะครับ ขนมขนม <laughs> เออในช่วงนี้เพราะว่าหลายคนกะเกี่ยวข้าวแล้วบางคนกะแม่ค้าที่บ่ได้มาเพิ่นก็ไปเกี่ยวข้าวนะ แต่ว่าคนหลายนี่เนี่ยแต่วันอังคารเนี่ยคนเต็มบึ้มบั้มอยู่พี่น้อง <coughs> โอ้คนหลายคนหลายเด้อคึกคักคึกคัก จ้า <laughs> เอากระป๋อมตัวเป็นชาวบ้านมามาเดิน <laughs> หน้ากลมๆโอ้ อืมโอ้หอบกันพลุงพลังกันหอบของ
มามาแม่เข้ามา เป็นไงบอก
มีข้าวจี่หอมหอม จี่ข้าวจี่ โอ้บักหุ่งงาม บักหุ่งบักหุ่ง เอ้าเอ้าเขามุงเรียงกัน ซื้อถุงเท้า จ้าจ้าจ้า <laughs> อื ครับ
เบอร์โทรได้พี่ ไล่สดสมยี่
กางเกงยีนสวยๆจ้าตัวละแปดสิบนะครับ
ตลาดเหล้าตลาดเหล้า
ตลาดลาวจ้า คนขายก็ขามมาแต่พุ่นกลับบ่ได้
ติดโควิด
<laughs> ติดโควิด อันนี้เมียอยู่ทั้งพี่กลับบ่ได้ <laughs> อืม โอ้บ่แพงพี่น้องห้าสิบบาทนะครับกางเกงใส่ชิวๆห้าสิบบาทตัวนี้ตัวละยี่สิบบาทจ้า
ตัวร้อยไปเลยพิเศษ
โอ้พิเศษพิเศษ เออน่ารักนี่ให้เด็กใส่ ยี่สิบบาทยี่สิบบาท เอา จ้า <laughs>
พี่ใส่ร้านอาหารนั่นบ่
อ่าเดินเดินเดินโอ้ย่างไปแล้วก็ย่างไก่อยู่ที่นี่พี่น้องย่างไปฮอดจนสุดพุ่นบ่รถเอารถจอดไปวัดไทยนะครับ อืม อ้าวมาฟังเพลงเพราะๆสวัสดีจ้า
บ่ต้องอยากที่ขวางทางดอกนาง บ่ต้องอยากที่ขวางทางดอกนางคันัคิดว่าบ่ดีก็นี่ทั้งไอ้กระส่วงใจบ่อยากให้ทนอยู่เป็นทุกข์แต่ถ้ามีความสุขบ่ว่าได้ทักทาย
สวัสดีคร บ
มีแนวอยู่แล้วมันเป็นภูมิใจ
จ้า
อยู่ไปก็มีความหมายความรู้สึกพี่เองก็
โอ้ได้ฟังเพลงม่วนๆนะเดี๋ยวจะได้
ที่ดูแลเธอให้ดีที่สุดที่ได้
ให้กำลังใจน้องเขา คู่นี้เจอกันประจำ
เป็นผู้ชาย
เออ
ดูไม่น่าศรัทธา
จ้า
เลือกเอาผู้ที่เจ้าสบายใจกับ
จ้า
ชีวิตเหลือไว้ยังพอมีเวลา สิทธิ์ของเธอเลือกเองพี่ไม่ว่า หากเขาทอดทิ้งยังรอคอยซับน้ำตาผิดหวังให้กลับมาให้คอยท่าดูแลใจ รับได้กับสิ่งที่เธอทำความเจ็บช้ำมีบ้างไม่เป็นอะไร
อืม
ถึงเธอจะอยู่เคียงคู่กลับใคร ยังให้อภัยเจ็บเพียงใดสิอดทนเอาเจ้า
เอาเอาบ่เขียน
แนวใดละมันสุขใจเจ้า
บ่เขียนบ่เขียนเบอร์โทรไว้แน่เนาะ
แนวใดละมันสุขใจเจ้า เป็นเขาสิทธิ์ดีครับพี่สิทธิ์ดีครับพี่สิทธิ์ดีครับพี่ฮักสุดชีวิตก็ห้ามน้องบ่ได้
เออเขียนเบอร์โทรให้พี่แน่ เบอร์โทรให้พี่นะครับ เอาบ่เดี๋ยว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 เออ
บ่ได้ไว้บ่ได้บ่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวขอเบอร์น้องเพิ่นไว้นะครับเพื่อเขามีงานเนาะนี่
ก็เลยลาขอยังเหตุความ
สำบายดีครับพ่อแม่พี่น้องไทยพลพิสัยบ้านเฮาครับอ่ะไปย่างตลาดนัดไทยลาวมานะครับนี่ทำไมเปิด ปงวงเป้งเวงแทนเนาะเอาได้ของได้แนวหลายอย่างจ้าพี่น้องนะครับได้ผักสดๆจ้าจะเป็นคะน้าบ้านเฮานะครับเพิ่นปลูกโอ้ยช่วงนี้หนาผักงามนะครับนี่ มัดละสิบบาทจ้าโอ้ตะกี้กับสามบาทเลยนี่นี่สิบบาทนะครับ คะน้าสดๆเลยโอ้ย เอาไปลวกก็ได้เอาไปผัดก็ได้หรือว่ากินสดๆก็ได้นะครับเห็ดหมูมะนาวหรือว่ากินกับยำแบบ ซีฟู้ดกุ้งแช่น้ำปลาเนี่ยแล้วก็อันนี้แก้ม หน่อไม้ส้มเป็นขวดจ้าผลิตภัณฑ์พาสเจอไรส์อย่างดี <laughs> เออนะครับก็ขวดน้ำดื่มนี่แหละกินเบิร์ดแล้วก็เก็บไว้แล้วก็มาใส่หน่อไม้ส้มนะครับส้มหน่อไม้เนาะอันนี้จะเป็นขวดละสิบบาทนะครับพี่น้องที่บ้านในเฮ็ดขาย อ่ะเป็นการถนอมอาหารแล้วก็ไปเก็บไว้ได้กินนานนะครับแล้วก็เพิ่มรสชาติเจริญอาหารจ้าหน่อไม้ส้มนะครับสองขวดกับสามบาทนี่นะครับ เออแล้วก็ดูดีดูดีดูมาตรฐานใส่ขวดนี่มาโลดนะครับ อ้าว แล้วก็มีข้าวหลามจ้าพี่น้อง ข้าวหลามข้าวหลามบ้านของไก่คุณแม่อย่างเราลืมซื้อเพิ่นละ ข้าวหลามยายสาบ่หรือยายสียายอย่างน้อ เอา อืม เช้าบาทนะครับชิ้นละชิ้นละ เพราะว่าขายเป็นบ้องมันขายยากมันใหญ่ หลายชาวบ้านที่กะหันมาเออเอาก็ได้กินแซ่บอยู่โอเค มันมันนี่ อืมใช้ได้ใช้ได้ อืมไส้เผือกนะจ๊ะไส้เผือก มักอยู่ชอบเผือกชอบเผือก มักอยู่ เอา นี่แล้วก็ มีน้ำตาลีจ้าข้าวโพดนะครับยี่สิบบาทจ้า แต่ว่าอันนี้ฝักน้อย ฝักน้อย ข้าวโพดฝักน้อยมันจะเป็นสีขาว อืมนะครับข้าวโพดอ่อนข้าวโพด ข้าวโพดน้อยเอา สามบาทก็ได้หลายฝักอยู่พี่น้อง แล้วก็ อยากจะโชว์นี่นะจ๊ะไส้กรอกจ้าของดีของแซมเมืองพลพิสัยจะสั่งได้นะครับโลละร้อยหกสิบนะจ๊ะครึ่งกิโลก็แปดสิบบาทนะครับพี่น้องอันนี้อันนี้ถุงละครึ่งโลนะครับไส้กรอกครึ่งกิโลนี่ แซ่บๆจ้ะเอาไว้ จากหน่อยมันก็จะสมอันนี้กุนเชียงจ้าไม่มันนะครับกุนเชียงนี่ โลละร้อยเก้าสิบนะครับจ้า นี่นะครับอันนี้ถุงละครึ่งโลจ้ะ โลละร้อยเก้าสิบอันนี้ถุงละครึ่งโลอันนี้ก็ถุงละครึ่งโลนะครับสั่งได้ตลอดจ้าเรามีของ โรงงานเราเปิดตลอดนะครับกับไส้กรอกกุนเชียงหม่ำแล้วก็อันนี้เนี่ยอู้บแพงพี่น้องโลละสามบาทจ้า นี่ ซาบาทซาบาทนะครับโลละซาบาทจ้ะ เนาะบักกะทันกรอบๆเลยพี่น้องเป็นแซ่บเป็นแซ่บ เดี๋ยวเรากินอันนี้ที่เราล้างไว้ <coughs> กินอันนี้อันนี้แถมเกลือน้ำเด้อนี่ เกลือเพิ่นกระมัดกันซี่ไว้นะครับพี่น้องเออ <laughs> แบบบ้านๆจริงๆนะ รู้สึกได้ถึงแบบบ้านๆเลยเอา เกลือก็มีแล้ว ป้าถือยามแพงกับแพงตัวตั้งสี่สิบ อันนี้โลละสามบาท อืมก็เหลืองกรุบกรุบมาก อืม อืม เกลือกับไม่เกลือกับพริกแหละง่ายๆดี อืม <laughs> โยนไปเป็นพันเพื่อมันเกิด อืม เนาะ โชว์ขาอ่อนขาโต้ย อืม อืม อืมแซ่บ ตามไป อืม อืมกรอบกรอบ หวาน หวานหวานฝาดฝาดมันดิสม อืม อืม อ๋อ โลละสามบาทเลิศเลิศ แถมเกลือด้วย อืม เอาล่างก็กินโลดแซ่บๆอืม มันมีแมงน้ำพี่น้องครับ อืม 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 อืม